รีบเข้าวงก่อนวงหนึ่งจะบีบนะครับน้องๆถ้าเกิดไม่มีเหตุที่แบบให้เราต้องไปไล่ยิงกับคนอื่นอ่ะให้แนะนำให้แบบเข้าตั้งแต่ วงหนึ่งกำลังจะบีบนะครับนี่วงหนึ่งกำลังจะบีบมาแต่ว่าฮิซับอยู่ในวงที่3แล้วไงกลางวงเป๊ะเลยนะครับน้อง ก็คือชิวๆนะครับเราไม่ต้องไปไล่ยิงใครเลยนะครับแล้วก็แค่ดูนะครับว่าจะมีใครลูกอีหลอยลูกอีตุ๋ยที่ไหนมาเอาระเบิดยัดเราเปล่าแค่นี้นะครับก็ดูว่ามีใครขึ้นป้อมเราไหมนะครับถ้าเกิดมีกับระเบิดก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับง่ายชิวๆ easy นะครับ เอาเลยครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ซับ07 Channel เหมือนเดิมเนาะวันนี้ก็ พี่ซับนะครับมาทำตามคำขอของน้องๆหลายคนนะครับขอมาว่าพี่ซับครับสอนเดินเกมแบบและขึ้นแรงแดงให้หน่อยครับเพราะว่าเกมช่วงนี้มันตึงนะครับตึงจริงนะผมก็ว่าตึงนะ 2-3 ดาวก็ว่าตึงนะคือแบบมันตึงจริงๆนะครับโอเควันนี้ผมก็เลยจะมาสอนน้องๆนะครับสำหรับการทำให้แบบขึ้นแดงแบบง่ายๆนะครับหรือว่าการแคมป์นั่นเองนะครับการแคมป์นะครับมีหลายวิธีมากนะครับแคมป์แบบ ยังไงอะต้นเกมอย่างเงี้ยก็มีนะครับแล้วก็แคมป์แบบกลางเกมก็มีโอเคซับจะมาสอนการแคมป์นะครับแคมป์ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับเนี่ยน้องๆก็ไอ้ซับครับลงหลังคาโรงงานแล้วเป่ากันแคมป์ต้นเกมของเฮียเนี่ยไม่ใช่นะครับผม พี่ซับจะมาสอนแบบ เวลาไหนควรแคมป์นะครับโอเควงไหนควรแคมป์ง่ายๆนะครับโอเคนะครับอันดับแรกที่ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือ skill คู่หูนะครับพี่ซับแนะนำให้เป็น2 skill นะครับเป็น skill นกกับ skill pumpkin นะครับตัวที่ฮาริไอวอลนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ซับจะเอา นกไปแล้วกันนะครับผมแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในการแคมป์ของเราในครั้งนี้ก็คือเครื่องเปิดวงนะครับน้องๆเครื่องเปิดวงเนาะแล้วก็อย่างที่3ก็คือรถนะครับผมรถนั่นแหละรถก็ที่ซับแนะนำให้ขี่เป็น2รถนะก็คือรถสปอร์ตกับรถกระบะนะครับไม่แนะนำให้แบบขี่ตุกๆขี่รถจี๊ปอย่างเงี้ยไม่แนะนำเนาะโอเคเนาะโอเคนะครับแนะนำการแคมป์ครั้งนี้เนี่ยที่ซัมจะแนะนำเป็นใช้สำหรับโซโล่กับดูโอนะครับทีมจะใช้ก็ได้นะครับหลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบมาเล่นกับคนอื่นในแคมป์เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวที่ซับขอกดเข้าเกมเลยแล้วกันนะครับส่วน skill ปืนนี่ที่ซับไม่แนะนำเลยครับเล่นจะไงก็ได้นะครับ skin ปืนหรือว่าปืนเหล่งเงี้ยเนาะแล้วก็เมียงที่ลงนะครับ ที่ซับจะให้น้องๆลงตามความถนัดของน้องๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ skill คู่หู แล้วก็เครื่องเปิดวงนะครับแล้วก็รถนะครับผมเกมนี้ซับลงหอดูดาวเลยครับ เพราะว่าหอดูดาวนะครับเป็นเมืองเกิดของยีซับเลยก็ว่าได้นะครับเป็นบ้านเกิดของยีซับนะครับ ยีซับอาจจะเล่นหอดูดาวนะครับ แต่ว่า น้องๆก็ลงตามเมืองที่แบบน้องๆถนัดละกันนะครับพี่ซับจะไม่ โน้ตนะครับว่าให้ไปลงตรงนี้ตรงนี้นะครับ ทุกคนมัน ถนัดไม่เหมือนกันเนาะ ก็ฟาร์มไปนะครับเรื่อยๆนะน้องๆสำหรับใครที่แบบเคยเล่นหอดูดาวจะรู้นะครับว่าหอดูดาวเป็นเมืองที่แบบเล่นง่ายมากนะครับแต่ว่าคนก็เยอะนะครับ มันหอดูดาวมันเป็นที่แบบเมืองที่แบบเข้าง่ายออกง่ายนะครับ ก็คนเยอะด้วยนะครับยิงกันอีลุงตุงนังอ่ะ ฟาร์มไปก่อนฮะเดี๋ยวพี่ซับจะสอนเดินนะครับซองควงนะครับ แต่พี่ซับไม่เล่นนะครับพี่ซับไม่มี skin นะครับมันก็ไม่ตายสักทีนะครับไม่มี skin เกมนี้อาจจะไม่ตึงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพี่ซับมันแต้มสูงอะไรไงมันเจอไก่อะไรไงน้องๆเนาะ แรงได3ได4พวกน้องๆอาจจะตึงนะครับซับก็รู้แหละก็สงสารเหมือนกันนะครับไป ลงไปเล่นได4วันนั้นโคตรตึงอ่ะน้องๆแคมป์กันแบบอีลุงตุงนางอ่ะแกนก็แคมป์อ่ะคิดเอานะครับมันต้องขนาดไหนเล่นได4อ่ะ ตึงนะครับโอ้คนไม่ลดเลยนะครับได4สงสารมาก ยิงไก่นานแล้วแบบ ไม่ได้ ยิงไก่แล้วแบบร้องอ่ะ <laughs> ตึงเกินนะครับ วงที่1กำลังมานะครับน้องๆแต่ตอนนี้เรายังไม่เจอเครื่องเปิดวงเราเลยนะครับ ตองควงนี้ก็เยอะจริงๆนะครับหอดูดาวมันจะมีเครื่องเปิดวงอยู่นะอยู่ไหนวะ เอ้ยเจอแล้วนะครับอยู่ตรงเครื่องดีดนะครับ แต่เรายังไม่เจอรถเราเลยนะครับแต่ว่ารถตรงคาตูก็มีอยู่ซ้ำเห็นอยู่นะรถกระบะนะครับ ยังไม่ต้องรีบเปิดนะครับเครื่องเปิดวงตอนนี้รอให้วงหนึ่งมาก่อนนะครับรอให้วงหนึ่งขึ้นบนมินิแมปก่อนค่อยเปิดนะครับ สำหรับเครื่องเปิดวงเรานะครับ สำคัญก็เป็นเครื่องเปิดวงแล้วก็รถนี่แหละน้องๆรถสปอร์ตนี่แหละแล้วก็รถกระบะก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะเจอหรือไม่เจอนะครับ วิธีเนี้ยฮิซัมแนะนำให้สำหรับคนที่ เล่นไม่เก่งนะน้องๆสำหรับคนที่เก่งก็อาจจะไปไล่ยิงหรือว่าไม่แคมป์หรือว่าไม่ดูคลิปฮิซับเลยก็ตามใจนะครับเพราะว่าฮิซับทำมาให้แบบคนที่แบบ ไม่เก่งอ่ะเล่นไม่เก่งอ่ะน้องๆคือมันตึงไงมันก็ไม่ไหวนะครับจะไปให้คนอื่นแบกหรือว่าไปให้เขาจ้างเขาดันก็ ตังไม่มีนะครับราคามันก็ไม่ที่ย่อยนะครับ200 300นะครับโอเคนะครับวงหนึ่งมาแล้วนะครับน้องๆที่ซับจะเปิดวงนะครับแล้วก็ไปแคมป์ให้น้องๆดูนะครับ คือเราเปิดวงในตอนนี้เราจะรู้ถึงวงที่3เลยนะครับ นี่ วงที่3อยู่ตรงหอนาฬิกาครับโอเคแคมป์ป้อมนี่รถกระบะเขาอยู่ตรงนี้ครับน้องๆเจอกับระเบิดก็เก็บไปด้วยนะครับ โอเคไปกัน let's go ครับแคมป์ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงป้อมแล้วนะครับ ก่อนขึ้นป้อมเราก็ต้องดูกับระเบิดด้วยโดนกับระเบิดตายห่าไม่เอาเลยครับแรงลบนะครับ พี่ซับแนะนำให้แบบ รีบเข้าวงก่อนวงหนึ่งจะบีบนะครับน้องๆถ้าเกิดไม่มีเหตุที่แบบให้เราต้อง ไปไล่ยิงกับคนอื่นอ่ะให้แนะนำให้แบบเข้าตั้งแต่ วงหนึ่งกำลังจะบีบนะครับนี่วงหนึ่งกำลังจะบีบมาแต่ว่าที่ซับอยู่ในวงที่3แล้วไงกลางวงเป๊ะเลยนะครับน้อง ก็คือชิวๆนะครับเราไม่ต้องไปไล่ยิงใครเลยนะครับแล้วก็แค่ดูนะครับว่าจะมีใครลูกอีหลอยลูกอีตุ๋ยที่ไหนมาเอาระเบิดยัดเราเปล่าแค่นี้นะครับก็ดูว่ามีใครขึ้นป้อมเราไหมนะครับถ้าเกิดมีกับระเบิดก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับง่ายชิวๆ easy นะครับ แต่ว่า <laughs> แรงนุ้งๆอาจจะตึงนะครับเพราะว่าไอ้ซับมันแรงสูงเลยไงมันอาจจะเจอไก่ไก่ก็ได้ยิงกันเนี่ยเห็นไหม25นะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นแรงใด3ใด4อาจจะเหลือ40คนอย่างนี้ก็ได้นะอยู่เนาะ ตึงนะครับตึงจริงนะครับได4นี่ โคตรตึงอ่ะรถโคตรตึงลุงตุงนางเลยอ่ะแบบโคตรแคมป์กันเลยนะครับ ย้ำนะครับวิธีนี้ก็สำหรับคนที่ เล่นไม่เก่งนะครับยิงไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยเดินไม่ค่อยเป็นเนี่ยมาแคมป์อย่างนี้เลยเกิดอยากจะได้แต้มนะครับมันชัวร์ก่อนเราไป เดินโง่ๆอยู่ตรง แมปอะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มาลอยวง รอให้แบบคนรถอะไรเงี้ยรอให้แบบ คนได้ยิงกันหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าผลเสียก็คือ <laughs> ได้คิวน้อยน่าเบื่อนะครับคิวเดสตกนะครับพี่ซับก็ตกนะแคมป์อะแต่แรงสูงๆแบบ2ดาว3ดาวอย่างนี้มันก็ได้แคมป์อย่างนี้แหละครับน้องๆถ้าเกิดว่าเจอตึงนะครับไม่มีใครที่จะไปไล่ยิงหรอก แคมป์ไปนะครับแคมป์ไปก่อนนะครับ สมมุติว่าวงไม่อยู่กับเราเราก็โยกเล่นนะครับน้องๆเนี่ยเห็นไหมมันแรงที่ซับมันไม่ตึงนี่ครับ มันอาจจะไม่สมจริงไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ตึงไง แรงน้องๆอาจตึงนะครับพี่ซับรู้นะครับสงสารคนที่เล่นตึงเนาะ นี่มีตัววิ่งมาครับผมเราก็ ปาดหัวมันไม่โดนปาดมันโดนนั่นนึงอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวซับขอไปเก็บมันก่อนนะครับมันจองหอง เดี๋ยวมันเอาระเบิดมายัดที่ซับ ซองก็เล่นระยะนะครับ เกิดเล่นลูกเกิดฝั่งนั้นมีลูกซองก็แนะนำให้เล่นระยะนะครับไม่แนะนำให้ไป ใต้ขวดกับลูกซองนะครับ ระยะจูบลูกซองมัน แรงอยู่แล้วนะครับ เก็บเสียงเล่นแคมป์ก็เล่นเก็บเสียงเลยน้องๆ ในแรงที่ซับมันไม่ตึงนี่ครับน้องๆอาจจะไม่สมจริงนิดนึง สมมติได้กับระเบิดมาแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ เวลามันตัววิ่งมาก็อาจจะ อาจจะโดนนะครับหัวแตกอะไรเงี้ยตัวแตกดิเลสโซนมาแคมป์ไปฮะน้องๆยาวๆฮะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่วงไม่ได้อยู่กับพี่ซับเลยละกันหรือว่าอยู่ก็ไม่รู้น่าจะอยู่แหละเพราะว่าอยู่กลางวงเดี๋ยวพี่ซับจะ โยกให้ดูนะครับเมื่อแบบวงไม่ได้อยู่กับเราเนาะโอเค let's go boy โอเคครับผมวง4มาแล้วนะครับนี่ครับวง4ก็อยู่กับเราอีกนะครับ ดูอะไรมันจะชิลขนาดนี้นะครับพี่ซับแทบจะไม่ได้ขยับนะครับแต่ว่าคิวเดสลบแน่นอนนะครับมีตัวขี่รถมา ชิวๆนี่ครับ ถ้าเกิดมันลงมันต้องโดนกับระเบิดอีซับแน่นอนนี่ครับผมสำหรับคนที่ ไม่ดูกับระเบิดนี่ครับต้มเกาะหาย ตีดลบไปเลยมึงอะนะครับ นี่ครับรอก่อนรอยาวๆฮะสำหรับการแคมป์ของเรานะครับ ไม่ได้นำให้แคมป์ตรงหลังคาโรงงานอะไรเงี้ยซับไม่ได้นำดิไม่ชอบเลยสมมุติว่าเราลงกัน4ตัวมีตัวหนึ่งได้ตาล่างเงี้ยมันก็ตายก็ลบน้องๆมันไม่คุ้มอ่ะต่อให้รอดนะครับต่อให้ลงมาก็ไม่มีปืนนะครับไม่มีของจะไปยิงกันสู้เขาได้นะครับ หน้ามีตัวนะครับยิงกันแล้วเอาถ้านั้นก็แคมป์อีกนะโดนคนหลอยไปอะตาย หัวแตก นี่แหละครับน้องๆเห็นไหม ต่อให้คุณเก่งขนาดไหนบางทีโดนลุมโดนหล่อยมันก็ตายนะครับ นี่เก่งอะไรเงี้ยดูเขาก็เลี้ยงแดงสองดาวแคมป์อะไรเงี้ย อ๋อเลยข้างหน้าก็มีเห็นไหมน้องๆคนมันก็เริ่มจองที่จองทางกันแล้วนะครับตัวนั้นก็ต้องได้ออกนะครับเพราะว่าวงต่อไปไม่อยู่กับเขานะครับ หรือว่าอยู่น้องๆอยู่ไหมไม่น่าจะอยู่เนาะ ชิวๆนะครับเห็นไหมก็คนก็เริ่มลดแล้วนะแต่ว่าของอีซับมันอาจจะไม่ตึงไงมันแรงสูงนี่เห็นไหมน้องๆตัวมันวิ่งขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับพี่ซับจะยิงมันนี่ครับเดี๋ยวรอก่อน ขาตั้งนี่บ้านบานนะครับ ต้องนั่งนะครับต้องนั่งยิง ไหมมันต้องเข้าวงเราก็กดมันไปเรื่อยๆเห็นไหมเราอยู่ในวงเราไม่ต้องกลัวเลยเลย ระวังมันล็อกหัวนะครับ นี่วงไม่ได้อยู่กับเราแล้วเดี๋ยวอีซับจะโยกให้ดูนะครับ นี่ข้างบนมันก็ต้องได้วิ่งนะครับ มันบานอ่ะน้องๆ มานะครับมันไม่ขึ้นหรอกมันกลัว ตรงนั้นก็ยิงตรงนี้ก็ยิง สำหรับขาตั้งมันต้องได้นั่งนะน้องๆ อาจจะไม่บานนะครับ โอเคซับจะโยกแล้วนะครับ นี่เรามีรถฮะเรามีรถเราก็ใช้รถไปนะครับ โยกยิงยังไงก็ไม่โดนหัวหรอกนี่ก็เข้าวงแค่นี้แหละ นี่ครับวิธีการโยกนะครับไม่มีรถก็ลำบากนะครับพี่ซับบอกว่ารถมันสำคัญในการแคมป์สำหรับเรา รถเนี่ย มีตัวข้างหน้าฮะ โอ้ย ยิงจังเลยพวกนี้ มันมีเหลืองของน้อง สวยนะครับยิงกันไปนะครับ เอานะ เจ็บนะมึงอ่ะ นี่ หัวแดงแป๊ดเลย เป็นยังไงล่ะ หัวแตกกับบานโยก <laughs> ตัวแตกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาแคมป์เอาแต้มนะครับ นี่ ชิวๆฮะ ต่อไปอาจจะโดนดักนะครับก็ใช้รถไปนะครับ ในรถอะมันมีประโยชน์นะครับน้องๆดู เราใช้เข้าวงได้นะครับ นี่ครับเราก็ยกเล่นไปตามวงไม่มีอะไรยากเลยนะครับ เห็นไหมใช้แอบก็ได้นะครับรถอะ ไม่จำเป็นต้องขี่อย่างเดียวเลย เก็บกระสุนก็ได้นะครับ เล่นไปเอ้า ตายนะครับตายวงตอนนั้นไม่ทัน ก็ ชิวๆนะครับน้องๆ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับน้องๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็แชร์ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับบ๊ายบายครับน้องๆโชคดีครับขอให้แรงบวกเยอะ